Give it to me like.
กราบสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมตอนนี้นะครับอยู่กับผมนะครับชายพีนะครับทรงโจรแต่โดนใจนะครับผมวันนี้มากับอากาศยามเย็นนะครับผมสี่โมงห้าโมงเย็นนะครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับมาพร้อมกับ Fortuner สองจุดสี่ ตัว V นะครับคันนี้เป็นรถขับสองนะครับผมปีสองพันสิบแปดนะครับราคานะครับ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมนะรถราคา เก้าแสน กว่าบาทนะครับผม Fortuner คันนี้นะครับผมบอกเลยสวยเกรด A แน่นอนครับผมนะ นี่ครับผมใครที่กำลังมองหารถครอบครัวรถ พี พี วี นะครับเจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานในครอบครัวนะครับผมมีแผนจะเปลี่ยนรถใหม่ออกรถใหม่นะครับผมต้องมารับชมคลิปนี้ก่อนนะครับผมนะผมบอกเลยรถสวยถูกใจแน่นอนสวยเกรด A แน่นอนนะครับผม ก่อนรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดตัวรถกันเลยครับผม นี่ครับผมเริ่มต้นที่ไฟหน้าเลยนะครับคันนี้เป็นโคมไฟหน้า bi-beam นะครับนี่ครับผมหลอดไฟลูกแก้วนะครับโคมไฟใสๆสวยๆเลยนี่ครับดูชัดๆครับผม นี่ครับผมโคมไฟ bi-beam แอล อี ดี นะครับตัวนี้ นี่ครับผมตำหนิที่โคมไฟนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับผม รอยขีดข่วนรอยสะเก็ดหินนะครับดูแทบจะไม่มีเลยนะโคมไฟใสๆเลยครับผมโครเมียมคิ้วไฟดูครับผม นี่เงาเงาฉ่ำๆนะครับผมนะ รอยขี้เกลือนะครับผมนะคราบหมองคราบดำไม่มีเลยครับผมตัวนี้สวยนะครับนี่ไฟหน้านะครับ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกครับผมตัวนี้นะครับนี่ ไฟตัดหมอกแท้เดิมโรงงานนะครับผมนะเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับตัวนี้นะครับของแท้นะครับผม นี่ครับผมฝาครอบเป็นโครเมียมนะครับสวยๆเลยนี่โครเมียมเงาๆนะครับ นี่อาจจะมีรอยสะเก็ดหินนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะ นี่ครับผมแต่โดยรวมผมบอกเลยสวยมากๆครับผมกันชนหน้านะครับไม่มีรอยดุ้งนะครับผม นี่รอยเบียดรอยครูดไม่มีเลยครับผม หน้ากระจังครับผมตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับนี่ดูคิ้วหน้ากระจังฝั่งขวานะครับ นี่โครเมียมเงาๆครับผมใสๆเลย นี่ครับผมหน้ากระจังตัวกลางครับเป็นซี่สามชั้นนะครับโลโก้นะครับสวยๆครับผมดู นี่ครับผม สภาพดีนะครับอาจจะมีร่องรอยนะครับผมนะนี่เป็นรอยคราบด้วยครับ ร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะตัวนี้นะครับแต่สวยครับผมสภาพโดยรวมนะครับ นี่นะครับผม ด้านซ้ายนะครับ เงาสวยเลยครับผมตัวนี้สภาพดีมากๆครับ คราบขี้เกลือไม่มีขึ้นนะครับผม นี่โคมไฟใสๆนะครับ ไอ้โครเมียมใสๆนะขอไปครับผม มาชมในส่วนของตัว เรนไฟหน้าด้านซ้ายครับผมดูครับ นี่พี่ๆท่านใดลูกค้าท่านใดหารถอยู่นะครับผมผมบอกเลยคันนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม นี่ครับผมงบ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ด้วยเลยครับผมนะคันนี้นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทเลยนะครับผม นี่ไฟตัดหมอกสวยๆครับ สภาพดีเลยครับผมสวยเดิมนะครับเนียนกริบครับผมตัวนี้ นี่ช่องไฟร่องกันชนหน้าแนบชิดสนิทนะครับผมรถเป็นสีบรอนซ์นะครับสีนี้นะครับผมสีดูแลง่ายนะครับผมนะสีไม่เก่านะครับ นี่ครับผมล้างทำความสะอาดเช็ดก็สวยแล้วครับผมนะรถสีนี้นะครับผมดูแลง่ายครับ นี่ครับผมดูบังโคลนหน้าครับผมนี่เหลี่ยมสันคมๆสวยๆนะครับนี่เหลี่ยมสันตรงขอบบนนะครับ นี่ สวยเลยนี่เหลี่ยมสันด้านล่างนะครับ ขอบช่องไฟต่างๆสวยเดิมหมดนะครับคิ้วกันชนหน้าคิ้วขอบบังโคลนนะครับผม นี่ดำๆสวยๆเลย ล้อแม็กครับผมแท้เดิมโรงงานนะครับคันนี้นะครับผมเป็นแม็กขอบสิบแปดนะครับแม็ก two-tone หน้าปัดเงานะครับผม นี่สีล้อแม็กด้านในเป็นสีเทาดำนะครับ สวยเลยครับผมนี่สภาพล้อแม็กนะครับรอยเบียดรอยครูดนะครับดูครับ ไม่มีเลยนะครับสวยเลยครับผม นี่เดี๋ยวผมมาชมซีรีส์ยางนะครับ คันนี้ซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่สวยเลยครับผมเดี๋ยวผมดูปียางให้ครับ เดี๋ยวหาปียางสักครู่นะครับ นี่อ๋ออยู่นี่ครับผมคันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมนี่เดี๋ยวดูดอกยางนะครับ นี่ครับผมดอกยางนะครับเริ่มจะเสื่อมสภาพแล้วนะครับผมนะตัวนี้ยางต้องเปลี่ยนแล้วนะครับผมนี่ลูกค้าสนใจคันนี้นะครับนี่ทางเราดูแลเรื่องยางให้เลยไม่ต้องห่วงนะครับผม นี่ครับผมนี่ครับผมในส่วนของตัวซุ้มล้อมั่งครับ สวยเดิมครับผมรอยตัดรอยเชื่อมไม่มีนะครับตัวนี้นี่ สวยเดิมเลย ฟิล์มเดิมตะเข็บเดิมหมดนะครับระบบช่วงล่างครับผมโช้คปีกนกคอม้านะครับ แท้เดิมนะครับผมตัวนี้นี่ยางกันโคลงกันโคลนต่างๆนะครับอยู่ครบหมดเลยครับผม ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผมพลาสติกซุ้มล้อนะครับนี่สวยเดิมหมดครับ สวยครับผมสภาพดีนะครับ บันไดข้างครับผมนี่ รอยเบียดรอยครูดรอยดุ้งไม่มีนะครับผมบันไดข้างนะครับพร้อมใช้งานอย่างนี้เลยนะครับผมได้แบบนี้เลยนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถพับปรับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างตัวนี้นะครับนี่ให้ดูสภาพครับผม ไม่มีรอยเบียดรอยครูดนะครับโคมไฟไม่แตกลายงานนะครับผม สวยครับผมผมบอกเลยคันนี้นะครับสวยเกรด A แน่นอนนะครับสีเงาฉ่ำๆนะครับผม นี่มือเปิดประตูข้างนะครับมาพร้อมกับตัว Smart Entry นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมไปชมภายในตัวรถครับ นี่มาดูภายในตัวรถครับผมผมบอกเลยสวยมากๆครับผมตัวนี้นะครับเบาะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับผมดูสภาพเบาะดูหนังเบาะนะครับนี่ รอยยับรอยขาดรอยย่นไม่มีนะครับผมปีกเบาะไม่มีรอยแตกลายงานะครับเบาะแน่นๆนะครับผมตัวนี้นะครับนี่สันเบาะนะครับคมๆเลยครับผมตัวนี้นะครับปีกเบาะไม่หักไม่ยุ่ยนะครับ เบาะนะครับผมเป็นปรับไฟฟ้านะครับผมตัวนี้นะครับนี่ ฐานเบาะดำๆสวยๆเลยครับผม เบาะผู้โดยสารดูครับสภาพเดียวกันนะครับปีกเบาะคมๆนะครับผมคันนี้เบาะไม่สกปรกเบาะไม่ช้ำนะครับผมนี่ ภายนอกสวยภายในสะอาดนะครับ นี่เก๊เก็บของตัวกลางครับผมนี่สวยๆครับผมสภาพดีเลยคอนโซลกลางนะครับผม power mode eco mode ครับผมตัวนี้ใช้งานได้ปกติหมดนะครับเกียร์ออโต้นะครับดูแผงเกียร์นะครับผมนะเป็นลายไม้สวยๆอย่างนี้นะครับนี่ที่วางแก้วน้ำกดเปิดนะครับผมนี่สวยเลยครับผมสภาพดีมากๆนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับเกียร์ paddle shift มีมาให้ครบนะครับผมตัวนี้นะ นี่ครับผม สวยเดิมแน่นอนครับผมสภาพพวงมาลัยดูครับ ลายไม้ไม่มีรอยลอกล่อนนะครับผม นี่หนังหุ้มพวงมาลัยนะครับผม ได้เป็นสภาพนี้เลยไม่มีรอยถลอกลอกล่อนแต่อย่างใดนะครับ สวยครับผมใครที่กำลังมองหารถครอบครัวรถ Fortuner นะครับผมไว้ใช้งานนะครับสนใจคันนี้นะครับรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของนะครับผมมาเดี๋ยวเรามารับชม ในส่วนของตัวเลขไมล์กันเลยนะครับผมนะมาดูพร้อมกันเลยครับผม อ่ะสักครู่นะครับกุญแจไม่อยู่ นี่ครับผมคันนี้เป็นระบบ push start นะครับผมนะ เดี๋ยวเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลย นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะครับผมคันนี้นะครับ เลขไมล์ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเท่านั้นนะครับผมอันนี้มีฝุ่นหน่อยนะครับเลขไมล์แสนแปดพันครับผมคันนี้นะสวยครับผมดูหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดนะครับผมรถไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับหน้าจอครับผม อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับโหลดอยู่นะครับ <laughs> เพิ่งสตาร์ทเครื่องเมื่อกี้นะครับผม นี่กล้องมองหลังนะครับผมภาพชัดเจนนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับผมหน้าจอนะครับผมเป็นระบบ touch screen นะครับหน้าจอวิทยุซีดีนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ใช้งานได้ปกติหมดครับผม นี่ได้แบบนี้เลยครับผมคอนโซลหน้าครับผมใหม่ๆดำๆนะครับนี่รอยขาตั้งกล้องนะครับคราบปงคราบกาวไม่มีนะครับผม นี่ใบสคบครับผมรถทุกคันต้องมีใบสคบนะครับร้านเราเป็นรุ่น Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัว V นะครับตัวนี้เป็นรถขับสองนะครับราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน รถปี สองพันสิบแปด นะครับผมเลขไมล์แสนแปดพันเท่านั้นนะครับผมเชื้อเพลิงดีเซลครับผมคันนี้ สวยครับผมรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของโทรมาได้เลยนะครับเบอร์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง นะครับผมโทรหาพีแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ นี่ครับผมฝ้าเพดานครับผมระบบไฟทุกดวงติดครบนะครับ นี่ไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายนะครับผมนี่ช่องเก็บแว่นครับผม ที่บังแดดครับผมตัวนี้นี่ไฟติดครบทุกดวงครับผมนี่สภาพนะครับรอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับผม นี่ฝั่งคนขับนะครับผมดู สภาพดีมากครับผม ไม่มีรอยนิ้วมือไม่ดำนะครับผมนะตัวนี้นะครับ นี่ผ่านการดูแลรักษามาดีนะครับผม สวยเดิมครับผมสภาพ นี่ภายนอกสวยภายในต้องสะอาดนะครับ รถสวยเดิมแน่นอนครับผมได้คันนี้ไปนะครับสวยถูกใจนะครับมั่นใจได้เลยครับผม ระบบโครงสร้างครับผมนี่ ดูยางขอบกระจกดูขายางขอบประตูนะครับนะตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมดึงให้ดูเลย นี่ครับผม สวยเดิมเลยครับผมเม็ดดงเม็ดอาร์คนะครับผมนะยางขอบกระดูกงูตัวนี้ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับผมสภาพดีนะครับ นี่ครับผม เม็ดอาร์คเดิมหมดเลยนะครับคันนี้ไม่ผ่านการเคาะทำสีมานะครับผมรถไม่มีประวัติชนหนักแต่อย่างใดนะครับผม นี่ครับสีเสากลางดูครับผม นี่สีเดิมนะครับ อ่ะให้ชมหัวน็อตครับผม นี่หัวน็อตยึดประตูนะครับนะหัวน็อตยึดบานพับนะครับหัวน็อตใสๆครับผมไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผม สวยเดิมแน่นอนครับผมนี่ดูหัวน็อตด้านล่างนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับรอยขันรอยแกะไม่มีนะครับผมเสากลางไม่มีร่องรอยของการทำสีมานะครับผม นี่พลาสติกปิดบันไดนะครับผมปั๊มตาโตโยต้าอย่างนี้เลยแผงประตูครับผมใหม่ๆดำๆนะครับตัดด้วยลายสีน้ำตาลนะครับผมตัวนี้เป็นหนังนุ่มๆนะครับนี่ สวยครับผมสภาพดีมากๆครับผมใครสนใจรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของนะครับผม นี่ลูกค้าท่านใดพี่ๆท่านใดหารถอยู่นะครับผมไปดูรถที่อื่นไม่ถูกใจนะครับมาดูที่ร้านสนุกคาได้เลยครับผมแอดไลน์หาพีได้เลยนะครับผม มามาดูในส่วนตัวห้องผู้โดยสารแถวสองมั่งนะครับผม นี่เบาะหนังสีน้ำตาลนะครับดูสภาพเบาะผู้โดยสารนะครับ นี่ครับผม รอยยับยาขาดไม่มีเลยนะครับผมเบาะหนัง ตึงๆแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับนั่งนุ่มๆนั่งสบายนะครับเดินทางต่างจังหวัดห้องผู้โดยสารกว้างๆนะครับผมเหยียดขาได้เลยนะครับตัวนี้นี่ นี่ครับผมที่วางแก้วน้ำนะครับผมที่เท้าแขนนะครับผมมีไม้ครบหมดนะครับตัวนี้นะครับ ใช้งานสะดวกนะครับผมนี่กดปุ่มตัวนี้นะครับผมกระเด้งมาแล้วนะครับ เวลาเก็บก็เดินกลับเข้าไปยกขึ้นเก็บเรียบร้อยครับผม สวยครับผมกระเป๋าจิงโจ้มีให้คู่หน้าเลยนะครับ ที่ชาร์จวงชาร์จแบตต่างๆมีมาให้ครบนะครับด้านล่างตัวนี้นะผมนะจะเป็นแบบเสียบปลั๊กได้เลยนะครับผมนี่เอาอะแดปเตอร์เสียบได้เลยนะครับ สวยครับผมสภาพดีเลยพรมเพิ่มต่างๆเรามีให้ครบหมดนะครับ นี่ภายในห้องผู้โดยสารบรรยากาศดีนะครับผมนะห้องผู้โดยสารสะอาดนะครับรถไม่ช้ำไม่สกปรกนะครับผม เหลี่ยมสันขอบบังโคลนต่างๆดูครับสวยเดิมหมดเลยครับผมคันนี้ รถปีสิบแปดไมล์แสนแปดพันนะครับผมสภาพนี้นะครับผมบอกเลย ถูกใจแน่นอนครับผมสภาพสวยกริบครับผมล้อแม็กแท้เดิมโรงงานนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับผมกระโหลกกระลงกระลงกระโหลก <laughs> กระโหลกซุ้มล้อครับผมนี่ สวยเดิมนะครับผมนะ นี่เลขตัวทงเลขตัวถังนะครับเช็คประวัติได้เลยนะครับผมคันนี้นะครับเช็คประวัติที่มาที่ไปของตัวรถได้นะครับนี่ คันซีครับผมสวยเดิมครับผมสีเดิมนะครับ นี่น็อตยึดคิ้วซุ้มล้อต่างๆนะครับผมอยู่ครบหมดนะครับรถสภาพดีเลยคันนี้นะครับ สีกันชนกับสีบังโคลนดูครับนี่ ไม่แตกต่างนะครับผมนะสีเหมือนนะครับ สีไม่เพี้ยนครับผมคันนี้นะครับ นี่ช่องไฟแนบชิดสนิทหมดนะครับผม เรนไฟท้ายด้านขวาครับผม นี่ โคมไฟนะครับรอยแตกรายงานไม่มีนะครับผมสวยนะครับ สภาพดีเลยคิ้วฝาทงฝาท้ายต่างๆนะครับเป็นโครเมียมนะครับผม คราบขี้เกลือไม่มีขึ้นนะครับผมตัวนี้นะครับนี่กล้องมองหลังอยู่ด้านนี้นะครับ นี่ดูขอบฝาท้ายต่างๆนะครับผมสวยคมหมดนะครับเหลี่ยมสันนะครับชัดๆอย่างนี้เลย กันชนหลังรอยครูดรอยถลอกรอยดุ้งไม่มีนะครับผมนี่ คิ้วใต้กันชนครับผม ดำๆใหม่ๆครับผมยางอะไหล่มีมาให้ครบนะครับ นี่ช่วงล่างของตัวรถครับผมนะ นี่สวยๆดำๆครับผมคราบสนิมครับเลยรอยผุไม่มีแน่นอนนะครับผมนะ มาเช็คตัวรถจริงได้เลยครับผม ฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะครับโช้คฝั่งนี้จะมีเสียงดังหน่อยนะครับผม นี่เดี๋ยวต้องให้ช่างแก้ไขนะครับ นี่ภายในห้องผู้โดยสารนะครับผมนะนี่ห้องเก็บสัมภาระนะครับเบาะห้อยไว้อย่างนี้เลยนะครับผม นี่จะเราจะได้พื้นที่ใช้สอยตรงนี้ด้วยนะครับเวลาขนของเดินทางต่างจังหวัดนะครับหรือว่าเราจะขนคนแล้วก็เอาเบาะลงมานะครับผม นี่เบาะแถวหน้าครับผมตัวนี้ก็พับได้อีกนะครับผม สวยเลยดูกำมะหยี่ปูพื้นฝาท้ายนะครับเออปูพื้นด้านหลังนะครับผมขออภัยครับ นี่สวยๆครับผมสภาพดีนะครับ นี่อุปกรณ์นะครับผมครบนะครับไม่ลงไม่แรงนะครับผมอุปกรณ์ถอดล้อนะครับผม อุปกรณ์ครบทั้งหมดไม่มีตรงไหนหายนะครับนี่ น็อตยึดบานพับฝาท้ายครับผม ไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผม นี่สวยๆเลยครับผมขอบยงขอบยางต่างๆนะครับดำๆใหม่ๆครับ นี่น็อตยึดฝาท้ายด้านขวาครับผมไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับ ซีลขอบฝาท้ายตะเข็บต่างๆนะครับสวยเดิมหมดเลยขอบรางน้ำนะครับผมดูเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับรอยซีล สวยเดิมหมดนะครับตัวนี้สีเดิมนะครับ นี่การันตีคุณภาพให้เลยครับผมลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับออกรถร้านเรานะครับผม คัดสรรมาแล้วทุกคันนะครับผม นี่ ขอบรางน้ำต่างๆสวยเดิมหมดครับ นี่ครับผมกระจกมองหลังไล่ฝ้านะครับผมตัวนี้ นี่ ตัวนี้นะครับผมนี่มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับกล้องบันทึกภาพนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่แมกกาไลท์ปิดฝาท้ายครับผมรอยครุฑรอยถลอกไม่มีนะครับผมได้ไปแบบสภาพนี้เลยนะครับ สภาพสวยเดิมครับผมนี่ฉลากฉลากคำเตือนทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ นี่ ฝาท้ายปิดนิ่มๆนะครับผมนะ สวยๆครับผมเหลี่ยมสันคมๆสีเงาๆฉ่ำๆนะครับผมคันนี้ นี่ นี่ครับผมล้อแม็กครับผมสวยเดิมนะครับสี่ล้อเลย ซุ้มล้อด้านซ้ายนะครับนี่ดูครับ สวยครับผมรอยตัดรอยเชื่อมไม่มีนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่บันไดด้านซ้ายครับผมตรงๆไม่มีคดไม่มีงอนะครับ สวยหมดครับผม นี่ฝั่งผู้โดยสารด้านซ้ายนะครับผมแผงประตูนะครับดำๆใหม่ๆสวยๆนะครับ เหลี่ยมสันขอบบังโคลนต่างๆร่องรอยไม่มีเลยนะครับผมคันนี้นะ นี่คิ้วโครเมียมนี่ครับผมคิ้วขอบประตูนะครับผมนะคิ้วโครเมียมรีดน้ำขอบกระจกนะครับผม เป็นโครเมียมรอบคันนะครับผมไม่บุบไม่งอนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่สวยครับผม สภาพดีมากๆนะครับนี่เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมคันนี้ นี่รถเป็นตัว V นะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเกียร์ Paddle Shift นะครับผมตัวนี้ นี่หัวน็อตด้านซ้ายครับผมไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับ นี่ครับ นี่หัวน็อตเนียนๆสวยๆเลย สภาพดีนะครับ รถไม่ถอดรถไม่แกะนะครับผมรถสวยนะครับคันนี้รถสวยเกรด A นะครับ นี่ สำเนาเล่มทะเบียนรถครับผมนี่ชัดๆนะครับผม มีมาให้ครบหมดนะครับ นี่ครับผม ส่งหนังสือเอกสารต่างๆนะครับผมนะคันนี้นะครับครบหมดนะครับผมไม่ต้องกังวลเลยนะครับออกรถร้านเรานะครับผม การันตีคุณภาพให้เลยนะครับลูกค้าต่างจังหวัดออกรถได้นะครับเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับแค่รอเซ็นอยู่ที่หน้าบ้านเท่านั้นนะครับผม เครดิตดีนะครับผมคันนี้ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับผมนี่ติดขัดปัญหาตรงไหนนะครับเรื่องไฟแนนซ์นะครับโทรมาคุยโทรมาปรึกษากันได้เลยนะครับผมที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมทักหาน้องพีได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อนะครับผมไปครับมาครับผมเดี๋ยวมารับชมห้องเครื่องกันต่อครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ จี ดี Engine Boost Super Power นะครับเครื่องแท้เครื่องเดิมของทาง Toyota ก็เลยนะครับขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับผมนะนี่ฝาครอบเครื่องใหม่ๆดำๆนะครับผมห้องเครื่องแห้งๆนะครับนี่ท่ออินตรงท่ออินเตอร์ต่างๆนะครับสวยเดิมหมดเลยนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผม นี่ห้องเครื่องแห้งๆครับผมไม่มีคราบน้ำมันนะครับผมนะ รอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องไม่มีเลยนะครับนี่กระลงกระโหลกซุ้มล้อนะครับสีเดิมหมดนะครับผม รอยตัดรอยเชื่อมไม่มีนะครับนี่ชุดสายไฟนะครับผมดูใหม่ๆดำๆหมดเลยนะครับตัวนี้นะ นี่แผงหลังเครื่องครับผมกำมะหยี่ตัวนี้นะครับผมนะไม่มีรอยเปื่อยรอยยุ่ยนะครับผมนี่ ผ่านการดูแลรักษามาดีครับผมคันนี้นะครับ นี่แผงหลังเครื่องท่อยางต่างๆนะครับสวยเดิมหมดเลยแผงจิ้งหรีดนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ดำๆใหม่ๆครับผม สภาพห้องเครื่องดีมากๆครับผมคันนี้นะครับนี่ ซับนงซับในบังโคลนด้านซ้ายนะครับผมนะดูครับ สีเดิมหมดนะครับผมไม่ผ่านการเคาะทำสีมาแล้วครับตัวนี้นะครับ นี่รอยซีรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับสวยเดิมหมดเลย นี่แผ่นเพจครับผม วันเดือนปีผลิตนะครับผมนะเลขตัวถังชัดๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะ นี่พลาสติกมุมบังโคลนต่างๆนะครับสวยเดิมหมดเลยนะครับให้ดูหัวน็อตครับผม นี่ไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผมนะ นี่ครับผมแท้เดิมแน่นอนครับผมบานพงบานพับฝากระโปรงหน้านะครับสวยเดิมหมดนะครับผม นี่ชนงฉนวนกันความร้อนนะครับดูสภาพนะครับผมสภาพดีมากๆนะครับ ไม่มีรอยยับรอยขาดเลยครับผมตัวนี้นะครับ นี่ฉลากคำเตือนอยู่ครบหมดนะครับผมนะฝากระโปรงหน้าแท้เดิมโตโยต้าครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นนะครับ นี่ ฝั่งนี้ครับผมเป็นคานหม้อน้ำบนกลางนะครับผมนะตัวนี้นะครับสีเดิมนะครับ ไม่เคยผ่านการทำสีมานะครับผมนะตัวนี้จะเป็นรอยลอกนะครับผมนะ Fortuner เป็นทุกคันนะครับผมเพราะว่ามันจะมาโดนกับตัวนี้นะครับนี่ คิ้วยางตัวนี้ยางกันกระแทกตัวนี้นะครับผมนะ นี่เดี๋ยวลูกค้าตกใจนะครับผม นี่ครับผมหม้อนงหม้อน้ำครับผมสวยเดิมหมดครับ หม้อน้ำใหม่ๆดำๆนะครับผมกระปุกน้ำยาหล่อเย็นนะครับนี่ขายึดไม่มีรอยแตกนะครับผม นี่คานหม้อน้ำบนซ้ายบนขวานะครับผมนะตัวนี้นะครับคานยึดเบ้าไฟ สวยๆครับผมนี่มองลึกลงไปกระลงกระโหลกซุ้มล้อนะครับผมสวยเดิมหมดนะครับท่ออินเตอร์ใหญ่ๆดำๆอย่างนี้เลย สภาพดีนะครับนี่ระบบไอเสียนะครับดู เดิมๆครับผม นี่มองเข้าไปลึกลึกๆนะครับผมนะถึงแผงหลังเครื่องนะครับผม ท่อองค์ท่อแอร์ต่างๆนะครับผมนะกระปุกหม้อลมเบรกนะครับกระปุกน้ำมันเบรกสวยเดิมหมดนะครับ เอ บี เอ บี เอส นะครับผมนะท่อเดินตามบล็อกหมดนะครับ นี่ซับในบางโคลนครับผมสวยเดิมเลยตัวนี้นะครับ นี่หม้อกรองใหญ่ๆดำๆนะครับตัวนี้แน่นๆเลยนะครับ ไม่มีก๊อกแก๊กนะครับผมนะแอร์ฟงแอร์โฟทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ นี่ดูดูสภาพความใหม่นะครับผมนะ รถสวยมากๆครับคันนี้นะครับ นี่หัวน็อตไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผมนะนี่ฝากระโปรงหน้าปั๊มตาโตโยต้าชัดเจนครับผมแท้เดิมแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับผมสนใจนะครับรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับโทรหาที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับผมคันนี้นะครับเป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัว V นะครับผมเป็นรถขับเคลื่อนสองล้อนะครับผมปีสองพันสิบแปดนะครับราคานะครับ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมนะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับกับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน กว่าโลเท่านั้นนะครับเฉลี่ยแล้วนะครับรถรถปีสองพันสิบแปดนะครับผม ก็ตอนนี้ปียี่สิบสามครับผมเฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผมนะ สองหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองครับผม เฉลี่ยแล้วใช้งานไม่เยอะเลยครับต่อปีนะครับผมนะตัวนี้นะครับผมนะอยู่ในค่า standard ของตัวรถเลยนะครับผม นี่นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับกับ Toyota Fortuner คันนี้นะครับผมวันนี้นะครับถ้ามีตัวไหนผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผม นะครับผมก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ